ครับ
สวัสดีครับพี่สอ
สวัสดีครับ ไม่ยังนี่
เอียง
เอาเอาเจิมป้ายเสร็จแล้วเอาไปไหมเอา
เอียงล่ะ
ไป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 
ป้ายยัง
อย่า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 
เออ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 
เนี่ย เขามียังเหนียว
ไอ้นี่ให้ยีลานี่
อุ้งยิงมาเปิดแล้ว
อู้เปิดไปลูก
เปิดไป
เออรุ่นรุ่นรุ่น
อากาเดมี่ห้างแม่อะคาเดมี่
เออ เปิดป้ายไหมเออ
รวมดาว รวมดาวเพชรบ้านแพงมาสั่น
เออ เอาเอ
โอ้
อ เปิดป้ายไหม
โอ้โหเปิดป้ายใหม่แล้วครับ
เออ
พวกพวก
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่
เดี๋ยว พวกนี้ที่ไปต่างวงนี่
มันอยู่น้ำเดียวเดี๋ยว
อันนี้วงใหม่บอกครับ
เออ
วงใหม่
วงใหม่
เอาแขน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 หาหมองขึ้น
ไอ้เหี้ยแม่แม่มาขอบคุณเบิร์น
เมื่อยเด้อ มันแมนว่าอีนี่แม่
ผู้ใดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอีนี่บ่ตรงปกอีนี่บ่ตรงปกนี่งามโพดนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวแทนมายืนดู
มันบ่ตรงปก เอาตัวแทนมึงใส่
ไหนล่ะเอาตัวแทน
ได้ล่ะ
โอ้ยบ่เอาดีเด้อบ่ได้บ่ได้นี่
ข้างล่างเยอะตรงปกบ่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้นี่บ่ได้บ่ได้บ่ได้มันบ่ต้องปกอีกภาค
อันนี้ไอ้ส้ม
ข้างล่างเนี้ข้างล่างตรงปกป่ะ
นึง ข้างล่างตรงอยู่
ไปข้างล่าง
พี่เจ้าบอมบอมมาเบิ่ง
ข้างล่าง
เอาบักตันคือหลงมาอยู่คนละเต็นแม่ตีใจ
คือบ่ปิดหนานไว้แน่
บ้านมีแม่แม่นมอุ๋งอิงพ่อ
จะพ่อแล้วตั้งนะให้พ่อ
เดี๋ยวยังไม่เห็น
อย่าไปเขียนอย่าบอกเขียนอย่าบอกเขียนให้มันพอจะ
มาแล้วครับ
โอ้
เครื่องคนก่อน
นั่นแหละครับมาหอดจอดถึงครับ
ให้มันอยู่ก่อนให้มันอยู่ก่อนไฟรักมาเขียน
เจียมป้าย
มารับเลยแล้วจ้า
เอาอวยพรแม่ลูกอวยพรให้เต้นมันๆแม่ลูก
ให้เต็มติ๊บเลยล่ะ
แต่ยังมาให้ลาตั้งหน้าให้ก่อน
ได้ปากกามาเจอ
เออสิอวยพรจะได้เขาบ่ทันได้เขียน
เจิมบ่
เสื้อขึ้นไหม
ปากกามาเจอ
เอาปากกามาเจิมบ่
ใส่หลับมือเกียมเฮา
อุ้ยเขียนเขียนทางหลังเด้อ
เก็บไปอ่ะ อ่าเด็ดเสิร์ฟมาแล้วทั้งเครื่อง
ป้ายมาจากไหนนี่ RIP
อ๋อหางเครื่องอ่ะโซ่
มึงสิมาอายพี่หามึงหยัง
หางเครื่องมาใหม่บอกครับ
ทั้งเครื่องวกนี่แหม
สมาร์ทหลังห่านบอก
วกนี่แหม
อ๋อไม่อ๋อ
รอบรอบรอบดาว ขอบคุณพี่สอนนะครับ
ครับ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 ขอบคุณครับ
ไปเต็นไงมาให้
ครับ
แม่มาขอบคุณเพื่อนเป็นแบบไม่พัชรี
บอสเซ็ตในไหนเบียร์นี่มันจะขาด
โอ้
แหม่เส้นหนา
พัดเหตุการณ์ยี่หลี
เส้น
เบียร์นี่แม่นี่นี่มันยังสีขาวนี่
เอาให้มันอยู่ครบอาทิตย์ก่อนลูกโอ้
มาแก่ขอ
เออ
โอ้เติมมาเยี่ยเบอร์คืออยู่
เออ
เฮ้ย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  เติมดังก่อนเซ็ตซื้อลูกเซ็ตซื้อ
เขียนชื่อเขียนชื่อ
แก้ไฟได้ไฟเมื่อยแล้ว
อ๋อแดนเซอร์ว่ะ โอ้ยพ่อแสดงว่าเต้นจนเมื่อย
เอาไอ้เอะไรมาไหนมาติสาวบ่ได้มาติ
ไอเว้นครับ
บอก
คุณละมืออื่นอัน
ลูกผู้ใดใหญ่
ไปบักแซมว่าตรงปกเลยเด้อ
ทุ่มรัด
โอเค
สัว
ครับ
บักแซมหลุดขึ้นลอกค่ะแค่
เออบ่ตรงปกหลายคนอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว
บักแซมในหลุมมันก็เป็นตะเซิงแท้
โอ๊ย
เอออีหลาเจิมป้ายให้ครับพี่น้องได้ป้ายมาให้
เปล่าก็ไม่ได้ว่าเขาเป็นตะเชิงเฉย
เอาเถอะดิ
เปิดเจิมป้ายใหม่ครับหมอลำวงใหม่เกิดขึ้นแล้ว
เจิมป้าย เปิดป้ายแม่เปิดป้าย
เปิดป้าย เปิดป้ายหมอลำวงใหม่เกิดขึ้นแล้ว
เออ เออ เจิมทุกคนเลยบัดนี้
ไปตัดอันเสียกมาอัน
นี่
มัดอะคาเดมี่เฮาแต่
นี่เส้นใจนี่ก็ได้ตรงนี้เป็นสีขาวลูก
แม่แก้ม ฝุ่นมัดทั้งหลังมัน
เห็นว่าลูกคนมีประโยชน์อยู่เห็นว่า
ๆไป
กีตาร์สองสั้น
อีแก้มบ่คือหายโอ้อีอีอันบ่คือหายเด้ออีเบียร์บ่คือหายเลย
กีตาร์สองสั้น
ยี่นี่ว่าตรงปกเนาะ
เออ
โจมาแล้ว
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
พ่อโจมาเจอ
อุ้ย
อุ้ยว่าโจมาเจิมเลย
เขามีวงใหม่นะพ่อโจ
เฮ้ย เปิดป้ายใหม่ครับ ป้ายวงใหม่ครับ
พ่อคะวงใหม่เกิดแล้วค่ะ
รวมดาวเพชรบ้านแพง
รวมดาวครับ เปิดป้ายใหม่ครับ
เปิด
ป้ายใหม่ครับเปิดป้ายใหม่ครับ
วงใหม่
มาเบิ่งเถิน
รวมดาวเด้
รวมดาวเป็นบ้านแพง
เอารวมดาวเปลี่ยนใจ
วงใหม่
หลาตั้งชื่อให้ไหมเลย
เออ
รวมดาวเพชรบ้านแพงมา สาวน้อย
เต้นเด้เต้นอยู่ได้เต้นนะ
เออเออ
โอ้หมายถึงว่าหมู่บ้านนี่
หมู่บ้านนี่
พอดีผมมันเฮ็ดมาให้
เอาให้ยี่พ่อเจียมการดนตรีหมุนอุ้ยปุ้ย
ทีมงานครับ
การตีหมดเลย
ให้ยี่พ่อเจียมเร็วเร็ว
รวมดาวมีผู้ใดแน่
อยู่ในเต็นท์นี่แหละ
อ๋อเปิดอ๋อเปิดวงมีแค่นี้
รวมดาวเพชรบ้านแพง
อ๋อเนี่ยหลังนี้
เอาตีอ๋อเปิด
เอ้า
เนี่ยหลังนี่แม่จะบอเต้นไงนี่
วงมีแค่นี้
บอสโจทึกกับอึ้ง
เออ
เมื่อเห็นรวมดาว
สายหน้าเลยอ่ะ บอสโจสายหน้าเลย
เอาบนลงได้บ่นั่น
พ่อโจไปมาเป็นแล้ว
ว่าต้องมาเจอไปนั่นเอง
ระวังน้ำ
ไม่ละ
ระวังห้องน้ำเยอะไม่ต้องห่วง
น้องเราไปตัดทุ่งออกเสียงมันแม่ลูก
อุ๋งอิงอุ๋งอิงทำงานลูก
ทำงานอะไร
FC มาถ่ายรูปหุ่นเต็มเลย
ไหนคะ
เดี๋ยว
บรรยากาศครับอีหลาเจิมไป
เอาไปแรงนี้เรา มา มาถ่ายรูป
ขึ้นไป
สาวพระเอกอะไรอยากด้วย
แพ้เลยนี่
แขนนี่แขนนี่แขนนี่
เดี๋ยวหาเสียง
เสียกวะนี่ในส่วนนี้ไหม
ไหนอะ
นี่
มันต้องมีเชือกมัดก่อน
เออ มันต้องมีที่โอ้ยหี
โอ้ไผล่ะวะ
ลูกเดี๋ยวก่อน
มาแค่แบบว่าหันนี่
มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร
น้องว่าน้องตัวหน่อย
แซมแซมแซม
หวยหมดหวยหมดหวยหมด
เอาอีก หวยหมดหวยหมดคนป่วยมาหาอุ๋งอิงแหม่
หมดเต็มเลย
อัน
บักแซมมักดีสิเนาะแซมเนาะ
เดี๋ยวเขามาถ่ายรู ครับแซ่บบอกถ่ายมาถ่ายกับใครลูก
จะพา
เอาคือไม่แต่คนตุปูตุปีแท้
เอา
งามคือกันเลยเพื่อสี่คนเลย เอามาแม่
เอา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 ตื่นเต้นป่ะนี่
เอออุ้ย
เออ เออเบาอีก
อุ้ยสกายไว้
ไม่ร้าย
เบาอีก
อุ้ยสกายไว้
เบาอีก คดีเสือมาท่านแล้วเด้อ
มันย้อนแสงไหมอะเตง
ไปเข้าไปเต้นเลย
มันต้องมาทางนี้เออ
ตื่นเต้น เถอะ
ไอ้ทุกคนเลยบอก
เอาไอเอกคือวุ่นวายแท้
เบาอีกเบาอีก
ปล่อยปล่อยเอกปล่อยเขาสิท้ายตรงนี้
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ โอ้ไทยเบิดเลยบ่ลูก
หันนะพี่ปามี่ถ่ายรูป
อ่าถ่าย
เข้าไหมลูก
ไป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 ไกลไกล
ระวังตกนะลูกระวังตก
เข้าเข้าลูกเข้า
หมดหมดเอ้ยหมดหมด
อ่ะเข้าไปเข้าไปเออ
หมดหมดระวัง
อายุกี่ปีกันแล้วนี่
แต่ว่ามันมดมันมด โอ้ยแสงไฟกับ
พอกันใช้
หา
โอ้
พอกันใช้หลบแปดสิบแปดละเท่าก็มูที่
ว้าว
โอ้ย
โอ้มีตาพูดอีปีอีปี
ปาด
โอปีอีปี
เดี๋ยว
ปาด
ดูพี่แซมจะออนซอนเกิน
ฟาดหนาโทษเดียวกันเมื่อเลยเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวฟังมันบ่ทันได้
เออหน้าโทษเดียวกันเมื่อเลย
เอาไม่เด้อไม่ไม่
สวรรค์ดิ
สาวสาวๆไหม
ใช่
เอาขอ mini heart หน่อยทุกคน ขอ mini heart หน่อย
อุ๊ย
นี่ฮะหน่อยครับน่ารักครับเบี้ยวครับเบี้ยวครับ
อย่าบังเรา
แซมนี่เราของดีรัตนบุรี
เบี้ยวครับโอ้ย
เออ
เออ
หน้าตาดี
หมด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 โอ้ย
ระวังหมดนะ
โอ้ตาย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 
พี่หมอนคือว่าโชว์สะดือคือเขาแน่ พี่หมอนโชว์สะดือหน่อย
หมดเด้อครับ หมดเด้อ
หมดกันซีน้อยอีหลีวะ
ได้ล่ะ
พี่น้องครับ
มาคือพ่อใหญ่มาพี่ผู้หมดนะครับ
อุตส่าห์แบบว่า
มาไหมลูกพ่อการเอื้อนลูกมาพี่ หมดหมด
โอ้ยเหนื่อย
เดี๋ยวมาทางนี้เอามาทางนี้เถอะ
พี่ปาล์มกด
ปาดเบิ่งเวทีการแสดงวันนี้
ต้องเลือกที่ลีจำเป็นต้องเลือกที่ลี
บักแซม
เรื่องอีหยัง
ว่านิดนึงครับหนึ่งสองสาม
เลือก เลือกผู้ใดว่าแบบ
อันนี้สันเลือกอยู่ในรูปเด้อที่ว่าเอาตัวจริง
แมน บอว่าตัวจริง
เอาบักแซมพอแซมรอในรูป
เอาตัวแซ่ว่าได้พี่เพื่อน
ว่าตัวแท้ว่า
พอเป็นเป็นยาว
แต่งหน้าแล้วลูก
เงา
โดนเด่นพี่ยาว
ว่าว่าให้บักแซมไปไปเป็นยืนเทียบเบิ่ง
รัตนาพร
เบิ่ง
แม่แก้ม
ไหนเอาโป
ปิดชิปให้แน่
ไอ้แซม
ปิดชิปให้แน่ขอบคุณแน่
แล้ว
ปิดชิปให้แน่ขอบคุณแน่
ไอ้เจไอ้ว่าบันไดบักแซม
โอ้ย
เอา
โอ้ยบอในรูปนี้บ่เกี่ยวกับตัวจริงเด้
อ่ะ ปิดชิปให้แน่
ไม่เก็บโอ้
ในรูป
เออ
ขอบคุณพี่ชายด้วย
ขอ
เออ
บคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับป้ายอะคาเดมี่บ้าน
ครับ อีนี่เป็นตะตอดปวดก็โม
เออ
หลังใหญ่นะคะพี่น้อง
เออ
อีนี่เป็นตะตอดปวดก็โม
นะคะ กะมีจำนี่แหละค่ะ
เออ
นะคะฮะ
ครับครับ
เออไม่ใช่นี่เป็นตะเก็บเห็ดเก่งครับนี่
เออ
เออ
เก็บเห็ดเก่ง อันเนี้ยผู้นี่น่ะเป็นแต่เมียอะไรครับ
เอา
เออ
เราหลับ
โอ้ยอีหลีเบางหนาเป็นตะเมียหลายที่สุด
เราหลับ เราหลับ เราหลับ
โลดเอ
โอ้ยเมียอยู่พี่อยู่สู่จังหวัดนี่ผู้ใช้เวียนเนี่ยโอ้ย
อ เออ อีหลีแต่ว่าอีนี่ว่าตรงปกแห้งเด้ออีนี่ว่าตรงปก
เป็นตะเข่าทาดไว้
เอาเอาเอา
เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ